นักเรียนมาฟัง นักเรียนคะโจทย์ว่ายังไงนะ อ่านพร้อมกันดังๆให้ฟังหน่อย สมุนไพร 490 กรัม เทนนำมาแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าเท่ากัน ทำไมต้องมีคำว่าแบ่งให้เท่าเท่ากัน เพราะอะไร การหารจะเป็นการแบ่งเท่าเท่ากัน แบ่งเท่าเท่ากันได้กี่ถุง ได้ 70 ถุง แบ่งเท่ากันคือไม่มีใครได้มากกว่าน้อยกว่า แบ่งให้เท่าเท่ากันได้ 70 ถุง แต่ละถุงเขาจะเท่ากัน สมุนไพรเท่าไหร่โจทย์ถาม สมุนไพร 210 กรัม เทนนำมาแบ่งใส่ถุงในปริมาณเท่าเดิมได้กี่ถุง โจทย์อันนี้เป็นโจทย์การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมคะ ไตรแปลว่า สามไตรแปลว่าสามนักเรียนมาดูนะ เราจะเทียบยังไงบัญญัติไตรยางศ์ครูเคยบอกนักเรียนว่าสิ่งที่โจทย์ถามไว้ด้านไหนนะ ไว้ด้านไหนไว้ด้านขวา โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามจำนวนอะไรลูก
กี่ถุง
จำนวนถุงเราจะเอาถุงไว้ด้านขวา โอเคไหมคะทำยังไงทีนี้ สิ่งที่โจทย์บอกมาคือ 490 กรัม แบ่งได้ 70 ถุง เราเริ่มวิธีทำเลยนะ ก็คือสมุนไพร สมุนไพรกี่กรัมลูก 490 กรัม แบ่งใส่ถุงเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนเป็นคำตอบได้เลยนะ ด้านขวามือ แบ่งใส่ถุงในปริมาณ เท่าๆกันได้แบ่งใส่ถุง ในปริมาณ เท่าเท่ากัน ได้กี่ถุงลูก 490 กรัมแบ่งใส่ถุงปริมาณเท่ากันได้กี่ถุง 70 ถุงคำว่าถุงเราอยากรู้ถุงเราถุงไว้ขวามือ บรรทัดต่อมาของไตรยางศ์เราเขียนเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนตัวเลขจากสมุนไพร 490 กรัมเป็นกี่กรัม
200
นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถาม ถ้าเราเยื้องมานิดนึงเนาะ ถ้าสมุนไพร 210 กรัม นี่คือโจทย์ถาม จะแบ่งใส่ถุงเขียนเหมือนเดิม แบ่งใส่ถุง ให้ในปริมาณเท่าๆกัน ได้กี่ถุง ทีนี้เริ่มเทียบไตรยางค์ ครูเคยบอกนักเรียนว่ายังไงนะ ช่วยตอบหน่อยนะคะ ตัวด้านขวามือสุดที่อยู่บนบรรทัดด้านบนมีสองบรรทัดใช่ไหม มีกี่ตัวเลขนักเรียน หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามตัวเลขใช่ไหมคะ มีอยู่สามตัวเลข มีอยู่สามตัวเลข มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวอะไร ตัวนี้เป็นตัว อะไร
เศษ
เศษ ตัวนี้เป็นตัวอะไร
ส่วน
ส่วน ตัวนี้เป็นตัวอะไร
คูณ
โอเค เศษก็คือเป็นตัวตั้ง เศษ 70 ส่วนด้วยเท่าไหร่นะลูก
490
490 แล้วก็คูณด้วยอะไรคะลูก คูณอะไร
210
210 ได้แบบนี้ออกมา ชัดไหม มองชัดไหม
ตัดทอน
ตัดทอนทีนี้ ตัดทอนยังไง ตัวนี้คูณกัน ตัวข้างล่างเป็นตัว
หาร
หาร นักเรียนตัดทอน นักเรียนจะเอาศูนย์มาตัดกับศูนย์ตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหม พอตัดแล้วมันจะเหลือ 7 คูณ 210 ส่วนด้วย 49 มีตัวไหนตัดทอนได้อีกไหม ถามหน่อย
มี
มีไหมคะ
เจ็ด เจ็ด
เพื่อนบอกว่ามีเจ็ด 7 1 เป็น
เจ็ด
7 เดี๋ยวขอใช้สีที่มันมองเห็น 7 1 เป็น 7 7 7 เป็น 49 ใช่ไหม เราได้ออกมาแบบนี้ เอ๊ะ แล้วตัว 7 ตัดทอนกับ 210 ได้อีกไหม ได้ไหม 7 3 เป็น 21 7 1 เป็น 7 7 3 เป็น 21 7 0 ได้ 0 สรุปเหลือแค่ 1 กับอะไร
30
แสดงว่าแบ่งเท่าๆกันได้ 30 กี่หน่วยเป็นอะไร
หน่วยเป็น
ได้ 30 ถุงนั่นเอง นักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาว่า ดังนั้น สมุนไพร 210 กรัมเนี่ย เพนนำมาแบ่งใส่ถุงในปริมาณเท่าเดิมได้
30 ถุง
ทีนี้เรามาดูความสมเหตุสมผลของคำตอบกันหน่อย สมเหตุสมผลไหม เรามาดูว่า ทีแรก 490 กรัม แบ่งได้กี่ถุง
เจ็ด
70 ถุง พอ 210 กรัมเนี่ยมันน้อยลงจากเดิมไหม
น้อย
น้อยลงจากเดิมมันก็ต้องแบ่งได้น้อยลงใช่ไหม แล้วคำตอบมันน้อยลงไหม จาก 70 เหลือ 30 น้อยลงไหมลูก น้อยลงไหม
น้อย
น้อยลงก็แสดงว่าคำตอบก็สมเหตุสมผล แต่จะถูกหรือจะผิดคือมาอยู่ที่วิธีเราคูณหารว่าจะถูกไหม โอเคนะคะ